โอ้โหแม่ดูครับพี่เตของเราครับโอ้มั่นใจจัดเลยครับ เอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในโอ้โหนี่เลยต้องบอกว่าคู่นี้ไม่ดูไม่ได้ครับ ฝ่ายแดงครับเพชรเตชินครับประธานบิ๊กบอสครับเปิดมายก3ครับ แม่เป็นคู่ที่เอาทำเวทีราชดำเนินนี่สั่นสะเทือนเลยครับ โอ้โหต้อง FC ของเพชรเตชินครับ บางแสนไฟท์คลับ โอ้กองเชียร์นี่สนั่นสถาน สนามมวยเวทีราชดำเนินเลยครับตอนนี้ เตะทีกีทีเตะทีกีที โอ้โหแข้งขวาครับเพชรเตชิน โดนหมัดโดนหมัดโดนศอก โอ้บิ๊กบอสก็ไม่หวั่นเสียงเชียร์เหมือนกันครับ แข้งขวาไปครับเพชรเตชินขวาไป โดนหมัดสวนมาเขี่ยขาหน้า ต่อตีครับ โอ้ยเข่าโอ้ยศอก ซ้ายไปครับเพชรเตชิน ขวางหน้า อุ้ยโดนเข่า สะดุ้งเหมือนกันนะเพชรเตชิน บินตีไปเลยครับ โหนตีไป ไปครับเดินต่อ ยังไงแข้งขวาแข้งขวา โอ้โหเขี่ยขาหน้าโอ้โหมัวสีมือเลยครับเพชรเตชิน ไปไป ตีออกไปก่อนครับ แข้งซ้าย อยู่ในตีไปครับเพชรเตชิน ตีได้ตีไปครับ โอ้ยซ้ายวืดไปแข้งขวา โอ้ยโดนซ้ายเหมือนกันแข้งขวาดักขวา โอ้ดักจังหวะสองดีเลยทีเดียวครับเพชรเตชิน แข้งขวาไป โอ้ยโดนเข่าเหมือนกันครับสักโอ้ศอกขวายังไงมัวแล้ว โอ้ยกระชากมาตีโอ้สวยจัดเลยครับ โอ้ยศอกขวาเสียดไปครับ ไป หมดยกที่3ครับ โอ้ โหแม่พี่เตของเรา ครับมาโชว์กันต่อครับยกที่ 4 ครับ โอ้ตอนนี้เพชรเตชินนี่ไปต่อถึงโอ้ย5-6-1 เลยครับ มาดูครับว่ายก 4 ยกนี้นี่บิ๊กบอสจะแก้เกมยังไงครับโอ้มาแต่แข้ง ต้องห้ามหมดนะ เพชรเตชินหมดมาเป็นเรื่องแน่ครับ โอ้แข้งขวาแข้งขวา โอ้ออกแข้งขวาสวยจัดเลยครับ ขวาไปสองแข้งสามแข้ง โอ้ยโดนเข่าเหมือนกันครับ แข้งซ้ายแข้งซ้าย โอ้หักมาแทงอีก โอ้มาดีเลยครับ แข้งครับพยายามจะเกี่ยวขาล้มครับ กรรมการมาขัดไว้ก่อนครับบิ๊กบอส โอ้ยโดนเข่าเหมือนกันครับเพชรเตชิน กดคอไว้ได้ครับ ขวามาขวาขึ้นไปครับ โอ้ยขวาไปซ้ายไปโอ้ย ออกแข้งบ่อยๆออกแข้งสวยๆอย่างนี้น่าจะ ไม่น่ายากครับเพชรเตชิน เหลือเวลาประมาณ30วิครับของยกที่4นะ ไปได้ โอ้ยแข้งซ้าย หมดยกที่ 4 ครับ โอ้โหแม่ดูครับพี่เตของเราครับโอ้มั่นใจจัดเลยครับ โอ้เรียกเรตติ้งหน่อยครับ เอาครับยกสุดท้ายครับ เพชรเตชินครับพาบิ๊กบอสครับ จะรู้ใครหมู่ใครจ่าครับยกนี้ ไม่แลกแล้วครับเพชรเตชิน ฝ่ายตั้งรับเก็บอาวุธแล้วครับ จะเข้ามาขอกอดหน่อย เพชรเตชินครับ ยกรอเสียงระฆังครับตอนนี้ โอ้ยแข้งซ้ายตีหัวเข้าบ้านแล้วครับเพชรเตชิน แข้งซ้ายโอ้ตีหัวเข้าบ้านครับ เอาละตอนนี้เหลือเวลาประมาณ40 วินะ โอ้ย ระวังนะเพชรเตชินนะ ประมาทไม่ได้นะครับ ไหนครับบิ๊กบอสก็ไม่ยอมแพ้ครับ แต่ชนะต้องน็อกอย่างเดียวครับบิ๊กบอสโอ้ยโดนหมัด โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่เตว่าไงโอ้โห ต้องเข้ากอดหน่อยเลยครับโอ้โห ทำเอา FC แฟนคลับนี่แอบเสียวไปเหมือนกันนะครับ ซ้ายไปกอดไว้สวยครับ เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหสุดยอดครับเพชรเตชินครับ เกิดเลยครับ โอ้แล้วดู FC ครับ ตอนนี้เพชรเตชินนี่ลั่นสนามไปหมดเลยครับ แน่นอนครับหาไปทางมุมแดงครับเป็นเพชรเตชินครับเอาชนะคะแนนบิ๊กบอสไปอย่างสวยงามครับโอ้ถูกใจ FC เลยครับโอ้ดูเสียงดิ ดูเสียงเชียร์ดิ โอ้โหสนั่นจริง ดูดิโอ้โหแล้วนี่คือบรรดา FC ของเพชรเตชินนะครับ โอ้โหสนั่นจัดเลยครับ โอ้แหมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ